สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ 14-20 มิถุนายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะอยู่ภพที่ 9 ของดวงชะตานะเป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์และ อุดมเกณฑ์นะครับราหูเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เล็งลัคนาร่วมกับดาวพุธนี่นะครับ ดาวพฤหัสเป็น4ทรงศักดิ์แช่มช้อยปทุมเกณฑ์ดาวเสาร์อยู่ภพการเงินครับเป็นเกษตรโทษทีดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสหัชชะนะ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อยู่ภพมรณะดาวเกตอยู่ภพลาภะพระจันทร์นะครับ14อยู่ภพที่9 15 16 15 16อยู่ที่ภพกัมมะ17 18 19อยู่ภพลาภะและ20อยู่ภพวินาศ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะเพราะว่าพ้นคลาดแล้วโดนคลาดเต็มๆมา2สัปดาห์นะ26 พฤษภาเป็นไงคลาดจันเพญใช่ไหม พอ9มิถุนาที่ผ่านมาคลาดจันดับอีกเล็งลัคนากุมลัคนาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโดนคลาดกันไปเต็มๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก15มิถุนายนนะครับ พระอาทิตย์พ้นแล้วพ้นคลาดแล้วพระอาทิตย์ตกมรณะไม่เป็นไรนะดีกว่าโดนคลาด นะดีกว่าโดนคลาดมุมมรณะนี่เขาเรียกว่ามุมหนีหายมุมหลีกไงคือมันมรณะไปเข้าใจไหมมันหลบมุมแล้วเนี่ยนะจากที่มันเล็งเนี่ยมันหลบมุมไปแล้วก็ถือว่าโอเคนี่ดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรดาวกัมมะเนี่ยการงานก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะโอเคแหละปัญหาที่เกิดมาตั้งแต่2สัปดาห์ที่แล้วมันอาจจะแสดงผล งานอาจจะเปลี่ยนแปลงนะ เนี่ยดาวการงานย้ายมาอยู่มรณะนะแต่ก็ไม่ได้อยู่ในมุมที่เสียหายอะไรนะครับ ดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนวินาศก็ไปอยู่ด้วยเนี่ย นะมรณะวินาศอันนี้วินาศไปมรณะอันนี้ถือว่าโอเค นะครับ อังคารอยู่ตรงนี้ดีเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับภพที่9นะครับถือว่าใช้ได้ อ่ะทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่วันที่16คือก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนแล้วว่ามันพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วอ่ะเพราะว่ามันพ้นคลาดไปแล้วนะคลาดเนี่ยจะเกิดอีกทีนึงเลยนะคือพิจิกยังโดนแจ็คพอตอยู่อีกนะก็คือพฤศจิกาดุ นะแต่ตอนนี้เราก็ตั้งหลักได้แล้วนะเหลือตั้งหลายเดือนนะเราก็มาลุยกันต่อแล้วกันนะครับก่อนจะเกิดคลาดอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ16มิถุนาเป็นวันที่ทำให้ทุกคนจะต้องมีความหวัง <laughs> ก็เลยต้องมาอธิบายกันในคลิปนิดนึงนะอาจจะกินเวลาหน่อยเพราะคือมันเปลี่ยนแปลงแค่ดาวอาทิตย์น่ะที่มันพ้นคลาดไปนะครับ ดวงชะตาเรื่องอื่นๆก็ยังดีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอ่ะเรามาลุ้นกันวันที่16ดีกว่า14วันจันทร์15วันอังคาร16วันพุธใช่ไหมพุธ บริวารอายุเดชสีราหูเป็นสีและราหูเล็งลักษณ์เป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ นะ ออกวันพุธใช่ไหมวันพุธดาวพุธก็เล็งด้วยก็ดีเหมือนกันนะชุดนี้ ถือว่ามีคุณนะปกติราหูแบบนี้ดีนะครับเพราะว่าถือว่าอยู่ในเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์จร เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมามันไม่ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์มันไปอยู่ด้วยงั้นพอดาวอาทิตย์ย้ายออกไปเนี่ย ราหูก็ เรียกว่ามีสง่าราศีเหมือนเดิมนี่ต้องมองอย่างนี้นะครับอ่ะ ราหูเป็นสีนะดาวสีเนี่ยมักจะมีลุ้นเพราะอะไร วันที่1มิถุนาจำได้ไหม วันอังคารนะครับวันอังคาร บริวารอายุเดชสีเนี่ยพฤหัสก็มา ถูกไหมพฤหัสก็มา คราวที่แล้วงวดที่แล้วเนี่ยงั้นดาวสีก็มีโอกาสมาอีกรอบ มีโอกาสมาอีกรอบนะราหูแล้วดูดิเล็งลัคนาท่านเลยแล้วดาวพุธก็ดีเหมือนกันแต่โดยภาพรวมหลักแล้วดาวที่เด่นในประจำวันวันนั้นนะวันนั้นเลยนะ16มิถุนายนนะคือพระจันทร์ พระพฤหัสเนี่ยเขาเล็งกันเนี่ยชัดเจน ทำไมดาวพระจันทร์ถึงเด่นสุดเพราะ พระอาทิตย์ขึ้นที่มิถุน นะตกที่ธนูนะครับฉะนั้นเวลา 4 โมงเย็นเนี่ยนะลัคนาเนี่ยจะสถิตที่ ลัคนาจะสถิตที่ราศีตุลครับ พอเป็นราศีตุลปุ๊บจันทร์จะเป็น11แก่ลัค เข้าใจไหมจันทร์เป็น11แก่ลัค ฉะนั้นดาวจันทร์ก็จะเด่นสุดในวันนั้นนะเพราะคือดาวเด่นนะเรียกว่าดาวเด่นทีเนี้ยอย่างที่บอกอะ วันพุธเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาพระราหูด้วยเพราะเป็นสี พอเป็นสีเนี่ยมันมีผลต่อลัคนาท่านมากกว่าไงแต่อันเนี้ยมหาชน นะทุกราศีเขาตามได้รวมทั้งตัวท่านด้วยนะพระจันทร์เล็งพฤหัสนะเล็งพฤหัสแล้วพฤหัสเนี่ยก็ตรีโกณ อาทิตย์กับศุกร์ ฉะนั้นโดยทั่วไปอ่ะมหาชนส่วนใหญ่นะ เนี่ยเขาตามสี่ดวงนี้พระจันทร์พระพฤหัส ลา ศุกร์แล้วก็อาทิตย์เพราะอะไรมันเชื่อมถึงกันเชื่อมถึงกันเชื่อมถึงกันและอาทิตย์ก็โยกหลังพระจันทร์ด้วย อย่างเงี้ยมัน มีจุดเชื่อมโยงในการทำนายได้ แต่สำหรับตัวท่านเองอย่างที่บอกอ่ะเห็นไหม ลัคนาของ วันที่16มิถุนายนเวลา4โมงเย็นเราก็ต้องดูเวลาโฟกัสถูกไหมโฟกัสที่4โมงเย็น4โมงเย็นเนี่ยอยู่ที่ตุลมันพบวินาศ มันพบวินาศ งั้น และอย่างดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ก็อยู่มรณะใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถามว่าทิ้งได้ไหมก็ทิ้งไม่ได้เพราะหลักๆเนี่ยตามคนหมู่มากไปอ่ะเราก็อาจจะได้กับเขาบ้างเพียงแต่มันอาจจะไม่เป๊ะไงมันคนอื่นเขาจับคู่ได้ปั๊บ บางทีมันเป๊ะแต่ของท่านเนี่ยโอ้โหจับคู่ไปสลับคู่มา วนไปวนมามันต้องใช้ต้นทุนเยอะเข้าใจไหม มันต้องใช้ต้นทุนเยอะเรียกว่า กางกันเลยอ่ะกางกระดาษกันเลยล่ะนะจะกี่ประตูอะไรก็ว่าไปแต่บางถ้าเกิดว่าเป็นลัคนาอื่นอย่างลัคนาตุลลัคนาอะไรพวกนี้ที่เขามุมพวกนี้ทำมุมดีๆกับดวงเขาเนี่ย บางทีมันไม่กี่ตัวมันถูกมันตรงอ่ะเข้าใจไหมแต่ของท่านเนี่ยต้องไม่ลืมพระราหูกับพระพุธเพราะว่าเล็งตรงลัคนาท่านเลยนะส่วนชุดนี้เป็นชุดมหาชน ตามคนหมู่มากไปก็ได้นะครับนี่ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะก็ตามสถิติแล้วเนี่ย มันสวยดาวสีประจำวัน นะดาวสีประจำวันเนี่ย ยังไงก็ต้องมาแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหน มาตัวเดียวหรือพาเพื่อนมาด้วยมันต้องดูด้วยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามาพร้อมดาวพุธด้วยอย่างเงี้ยมันก็สวยใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกเด่นสุดคือพระจันทร์แล้วพระจันทร์ถึงอะไรบ้างถึงพฤหัสไงถึงศุกร์ถึงอาทิตย์ไง เนี่ยเขาจะพามาหมดหรือเปล่า บางทีก็อาจจะทิ้งเพื่อนไว้สัก <laughs> ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะอ่ะ พูดง่ายๆชาวลัคนาราศีพิจิกก็ดวงดีแล้วล่ะดวงพ้นทุกข์พ้นภัยแล้วนะบางทีมันก็มีโชคใหญ่มาและโชคใหญ่ของท่านเนี่ยมันไม่ได้มา จากที่ผมชี้ให้เห็นอย่างเดียวมาจากตรงนี้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านอาจจะตีความว่าเป็นเลข9อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าดาวเกตเนี่ยหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาท่านก็ อยากได้โชคได้ลาภเนี่ยก็อาจจะต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป เขาเรียกว่าอะไรไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีมันอาจจะได้ ทริคอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมามันก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ไปงมงายแบบ ตามไปไหว้ทุกที่ทุกอะไรเพื่อให้ได้เจออย่างเงี้ยคือถ้าเจอมันก็เจอถ้าไม่เจอมันก็ไม่เป็นไรบางทีมันอาจจะฝันก็ได้ นะและเห็นอะไรเลขดีๆเลขสวยๆก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่อย่างน้อยดวงชะตาท่านพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยแล้วนะถือว่าโอเคนะเพราะหมดคลาดแล้วนะแต่ ยังไงสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังต้องนะบอกกล่าวกันสักนิดหนึ่งว่าก็ต้องระมัดระวังนะสวมหน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่างและถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวะที่ เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สิทธิ์ส่วนตัวนะบางคนมีเหตุผลต่างๆกันมากมายนะ คือบางคนก็มีโรคประจำตัวอย่างบางทีมันเสี่ยงนะแล้วมันก็มีข่าวมาว่ามีคนเสียชีวิตจากวัคซีนทุกวันอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นด้วยนะครับอันนี้ต้องเฉพาะทางเฉพาะตัวหมายถึงว่าถ้าท่านมีโรคประจำตัวก็ต้องปรึกษาแพทย์ ท่านทานยาที่เป็นยาประจำอย่างเงี้ยบางทีมันก็เกิดความไม่สบายใจถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันยังไงมันก็ต้องเลือก2ทางระหว่างรอวัคซีนที่มีผลข้างเคียงน้อยหรืออาจจะ ดูแล้วร่างกายแข็งแรงปกติก็สามารถฉีดได้แต่การฉีดนะมันคือดีไงเพราะว่ามันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โรคภัยไข้เจ็บนะมันจะได้ไม่กระจายแล้วชีวิตมันจะได้เดินหน้าทุกอย่างมันได้เปิดนะจะได้ทำมาค้าขายทำธุรกิจของท่านกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกตินั่นเองนะครับอ่ะ ถือว่าโอเคแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกนะหมดทุกข์หมดโศกไปได้ เรียกว่าโดนพายุกระหน่ำมาเลยละ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะโดนคลาดนะครับ ตอนนี้พ้นคลาดละอะไรต่างๆมันก็เริ่มจะดีขึ้นมายังไงเนี่ยดวงท่านยังโอเคเพราะมีดาวพฤหัสเนี่ย เห็นไหม เป็นปฐมเกณฑ์อยู่ ไม่ได้เสียหายไม่ได้อะไรเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะประมาณนี้ครับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ขอให้โชคดีนะมีโชคลาภนะได้เลขเด่นเลขอะไรได้ดังใจนะก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยนะแล้วก็พ้นโรคภัยไข้เจ็บทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ